สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงแบนจะพามาดู L5018 ลูบเทือก เตรียมหว่าน ข้าวนาปังครับ รถไถเล็กไม่มีต้องใช้รถไถใหญ่ย่ำเทือก แล้วก็ลูบเทือก ก็เรียบดีเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ขอเสนอคลิปสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ารถ วิ่งนามัน อยู่ไกล แล้วก็รถก็ วิ่งไปไกลแล้วมองไม่ค่อยเห็น ขอจบการนำเสนอ การใช้รถ ไถคูโบต้า L5018 ลูบเทือก เตรียมหว่านข้าวนาปัง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ